ใช่อะไรวะเนี่ย อยากย่ายอะไรวะเนี่ย
โอเคทำสมาธิ ทุกคนทำสมาธิ คนหลังๆทำให้เรากลัวให้ได้นะ
อยากย่ายอะไรวะเนี่ย ไหนใครว่าผีดุ ไหนใครว่าผีดุ ไหนใครว่าผีดุวะ กลิ่นอะไรวะเนี่ย นี่เหรอบ้านที่เขาบอกว่าผีดุ เฮ้ย อะไรวะ เป็นผีทำได้แค่นี้เหรอทุย จอกนี่หว่า แน่จริงก็ออกมาดิ ออกมาเลย เฮ้ย อะไรวะ อย่าปอดดิวะ แน่จริงก็ออกมาดิ เฮ้ย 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 เปิดดิวะเปิดเปิด เฮ้ย
เดี๋ยว
เก่งมาก อ๋อเมื่อกี้ผีจับมือเหรอ
ครับ
ทำไมถึงตีตัวเองอ่ะ
ผีเขาจับมือเหรอ
เมื่อกี้คือเอามีดหยิบถือมีดคือตัดสินใจว่าออกไม่ได้แล้วไงครับ
อ๋อ ตายเลยเหรอโหดอ่ะ
ออกไม่ได้แล้วอ่ะไม่รู้จะทำยังไงอ่ะไม่งั้นก็โดนหลอกมืออย่างเงี้ย
โหดมาก
ก็คือกลัวมากจนแบบไม่อยู่ดีกว่าอะไรอย่างนี้
เขาแบบเดี๋ยวก็หลอนลงมาจากข้างบนเดี๋ยวก็ไม่ยอมให้ออกไปมันกดดันนะครับก็เลย
โคตรโหดเลยฮะ
ก็เลย
โอ้
อ่าเอ
ย
อข้อข้อเออเออข้อเสียของเบนซ์คือการใช้เสียง นักแสดงต้อง ใช้เสียงได้จังหวะตกใจได้แต่ตอนนี้มันออกมาตรงนี้เบนซ์เฮ้ยเฮ้ย เออบางต้องต้อง save เสียงตัวเองดีๆแล้วก็แต่ข้อดีของเบนซ์คือเล่นกับจังหวะได้ดี
เออเบนเป็นคนจังหวะดี
จังหวะดีแล้วก็
เห็น และเห็นว่าไอ้ห้องนี้มันเป็นยังไงมันน่าอึดอัดมันน่ากลัวแค่ไหนเห็นชัด
ขยายค่อยๆเล่นไม่รีบเล่น
และสร้างเบนสร้างบรรยากาศขึ้นมาได้
อืม
บรรยากาศแห่งความแบบมืดครึ้มอะไรเงี้ย
อืมขยายดี
สร้างสร้างด้วยตัวเอง
โอเคเห็นทุกอย่างแล้วเล่นกับจังหวะ เหมือนเหมือนเข้าใจจังหวะด้วยแหละ
อืม
แต่ถ้าเกิดตอนชัดกว่านี้ตอนที่จะตัดสินใจฆ่าตัวตายมันจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วค่อยอย่างเงี้ยเอ่อมันจะ
ค อยๆ ไม่ต้องรีบ
ดีมากโอเค
ได้เก่งมาก
ป้า ได้หมดเลยมา
เอาดิเอาดิเอาดิ
โปรเจกต์เสียงด้วยนะ